เทยเที่ยวไทย
ใคร ต่อใครก็เป็นห่วงใคร
โอ้ยผมมันจะเปียกไหมอ่ะ
หล่อมันแล้วแต่ท่าหรือเปล่า
น้ำมันแค่เข่าเองนะที่ลงไปอ่ะ
อืม อืมแต่กูจะนั่งลงนะ
หรอ
อืม
อืม
งั้นหนูนอนลงแล้วกัน
อ่า Wanna Be on Top นะคะ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเราเล่นกิจกรรม soft ๆไปแล้ว แต่ทีนี้มันมีกิจกรรมที่แบบเลอะเทอะ
ค่ะ
adventure วุ่นวายกว่านั้นอีก เขาบอกว่ามันมีสไลเดอร์ที่เป็นแบบเป็นโคลนโคลนอ่ะเป็นสไลเดอร์โคลนไงให้ลงไปเล่นได้
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยเราจะใช้เป็นที่ถ่าย Wanna Be on Top กันเออ
เออหรอ
อ๋อ
ให้ action ในระหว่างการสไลเดอร์ลงมา
อ่า
ซึ่งแต่ว่าเมื่ออย่างที่บอกเมื่อกี้มันอาจจะแบบเลอะเทอะตัวหน่อยใช่ป่ะ เออฮะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กระดุมหลุดไปไหนอ่ะ
ซึ่ง
กระดุมหลุดไปเท่าไหร่มึงระวังกระ
ตอนที่กาวมันส่งคิวมาใช่ป่ะ นี่ก็เดินไปถามที่โต๊ะว่าแบบ
อืม อืม
เออ มันเลอะใช่ไหม ต้องเปลี่ยนเตรียมชุดไปเปลี่ยนใช่ไหมอะไรอย่างนี้ก็อ่ะเดี๋ยวนี้เตรียมไปเองละกันนี่เขาก็ไม่ได้เข้าออฟฟิศเขา
อ่า อืม
ใช่แล้วหนูโทรหามันบอกว่า
ก็อยู่
กาวมีไพ่ตัวให้ปะเนี่ย
เออ
อืม
อีกาวตอบมาว่า เคยมีด้วยหรอ
เออ
เฮ้ย
ปกติเคยมีด้วยหรอ
แป๊บนึงนะเราโทรมาเราเห็น inner หน้าเลย
โทรไปเสียงมาเลย
ใส่อารมณ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเคยมีด้วยหรอแบบคิ้วขึ้นอย่างเงี้ยเคยมีด้วยหรอ
อืม อืม
อ๋อ
อืมแล้วอีกาบอกว่าเคยมีแล้วมึงตอบว่าแต่ตอนนี้เขาเลิกไปแล้วเออ
อย่างเงี้ยเออ เลิกไปแล้วไม่ แฟนไม่ใช่แฟนเหมือนไพ่ตัวนี่แบบหูอีกาว
อ๋อไม่ใช่แฟนเหรออืม
ได้เจอกันในจุ๊บเออในจุ๊บไหน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพูด
เออ เออก็ไม่ พันกันลิ้นพันกัน
จะพูดว่าอะไร
เจอกันในกรุ๊ปจ้ะ
ตลกมาก
รวบฉันเป็นคำสมาดจากคำสมาด
เกี่ยวกับการถ่าย Wannabe ไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวแต่อันนี้สิเกี่ยว
อ่ะ อะไร
นักร้องคนไหน
นักร้องคนไหน
น้ำหนักน้อยที่สุด
น้ำหนักน้อยที่สุดน่าจะเป็นนักร้องที่ตัวเล็กๆหน่อย
อ่า นิวจิ๋ว
อืม
ผิดค่ะ
จิ๋วนิว
ผิดค่ะ
นิวจิ๋ว
ผิดค่ะ
ตอบ
เจนนิเฟอร์
เฮ้ยทำไม
โลแปดตาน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 
นักมวยคนไหนเป็นคนอีสาน
ค่ะ
เขาทราย
ไม่ใช่
บัวขาว
ไม่ใช่
เอ่อ เขาค้อ
ไม่ใช่ตอบออสการ์
ทำไมคะ
ออสการ์เดอลาโฮยา ดาราคนไหนติดโซเชียลมาก
ณเดชน์
ไม่ใช่
เจนนี่
ไม่ใช่
ต่อธนภพ
ไม่ใช่ตอบแอป
ทำไมอ่ะ
แอปมักจะออน ไปแล้ว
เน่
ทำไม
ทำไม
ดาราคนไหน
ดาราคนไหน
ไม่ได้บวชที่เดียวกัน
ไม่ได้บวชที่เดียวกัน
ค่ะ
เฮ้ย
น่าจะเป็นดาราที่เคยบวชมาแล้วด้วย
ค่ะ
มันมีดาราคนไหนที่บวช
เจมส์จิ
ผิดค่ะ
เตตะวัน
ผิดค่ะ
แบงค์ทิติ
ผิดค่ะ
ตอบ
เวียค่ะ
วีทำไม
เวียอยู่คนละวัดเวียอยู่คนละวัด
ชาขาวรสผลไม้เพียวริคุ สดชื่นเต็มรสผลไม้
เธอดู the miracle when you believe
เพลงอะไรเหรอ
อ้าว when you believe ไง
ไม่ต้องสไลเดอร์หรอกนะไปสไลด์หมูทำกับข้าวไป จบจบปกติก็เป็นโคลนธรรมดานะพี่ก๊อฟไปสไลด์กลายเป็นโคลนอะไร
คน
โคลนแก่ ว้าว จบ
เอ้ย
แกฉันว่าไม่ได้รูปหน้าได้
เอ้ย
ไม่ชินกับคันนาเลยอ่ะ
ชินกับอะไรคะ
กระเทยที่ดีไม่ควรคู่กับบ่อโคลน
เพราะว่า
ตอนคู่อะไรฮะ
ควรคู่กับบ่อ
มึงเนี่ยนะไม่รู้นครปฐมไม่รู้เชียงใหม่ไม่รู้ภูเก็ต
แปลว่า ทำไม
ไม่รู้เลย
หัวเราะให้พี่ จ้างมา
เล่นผิดเล่นผิด
เอาใหม่
ทำไม
มึงเนี่ยนะ
อืม
รู้แต่เชียงใหม่
เออ
รู้แต่ภูเก็ต
เออ
รู้แต่บุรีรัมย์
ทำไม
แต่มึงไม่รู้เลย
เออ
งี้ดิวะ
เออ
ให้มันได้อย่างงี้
เออ
ฉันขี่ไอ้เทยวิ่งลุยท้องนา อ๋อทุยตัวทุย
หุย ไปแคปมาจากวิดีโอต้องสวยแน่เลยอ่ะ
อุ๊ยเอาอะไรมามั่นน่ะ
อืม โอ้ย
แหวนไงมึง
อ๋อเหรอ
เออไม่รู้ได้ยังไงวะเนี่ยไม่หืมไม่ได้สนใจในวงการแต่งงานอืม
เออ อืม
พี่กลับขึ้นมาเหนื่อยๆเพิ่มพลังก่อนเอาเพริคูไปดื่ม
โอ้ยขอบคุณ
พี่ไหลลงมาแล้ว แต่มันเดี๋ยวตอนไหลลงมาไม่ได้ ลงมาได้
เสียท่าเลย
ไม่ได้ไหลลงมาแล้วลงไหลมาแล้ว ศพดื้อมาก อี พี นี้
เออ
มีความ fierce
มีความ fierce เหรอ แล้วก็มีความเฟะด้วย
อืม ในรูปเดียวกัน
ไปแล้วนะไป
อ๋อ
กล้องตะกล้อง
เอาตากล้องไปไหนล่ะ
ทางนี้
ฝั่งนี้
พี่เขาบอกว่าอยากเกย์ถ้าเกย์มันจะพีค
อ๋อเหรอเก่งเราจะพีคเหรอไม่ควรใส่เสื้อหม้อห้อมแล้วควรใส่เสื้อหม้อผี ได้อันนี้ได้
มันมีจังหวะพลิกตัวด้วย
มึง เป็ดบอกมึงแล้ว กลับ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 
อ๋อเฟียสเฟียส
อุ้ยกลัวจังหนึ่งสอง
<laughs> ไม่ไปไม่ไป
แม่
มันลมแน่เลยรอบเนี้ย
แป๊บนึงนะ
อืม
ตรงนี้เต็ม
มันมีอะไรของเราที่มันไปขัดอยู่หรือเปล่า
พร้อมนะไป
เออได้ได้ได้
ไม่ขึ้น
เปียกครึ่งเดียว
ในกระเป๋าเสื้อพกอะไรมาด้วย
พลังชีวิต
บนกระเป๋าบนกระเป๋าบนพกดินมา
จังหวะที่เจนนี่สไลด์ลงมาแล้วแบบกำลังถึงตรงน้ำข้างล่างดีเลยนะอยากตั้งคอนเซปต์ให้เลยอ่ะ
ทำไม คอนเซปต์ว่า
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ไปหนึ่งสอง
สู้น้องสู้
นมใหญ่ขึ้นป่ะ
น้ำนมเหรอ
ไหนดูพี่ขอหนูขอดูรูปหน่อยสิ
เออเรากลับมาได้ยังไงวะ
กัดกลับมาได้โอเค
ไม่กลับมาได้ยังไงนี่เขาถามว่ามึงตายไปแล้วมึงกลับมาได้ยังไง
มาหนึ่งสอง
แล้วมาได้ป่ะได้แค่นี้แหละ
เอ อ
นิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดนึงอีกนิดเดียวจริงๆมันจะดีแล้ว
โดนน้ำแล้วไม่หลับตา
โอ้โห บรีฟของช่างภาพโดนน้ำแล้วไม่หลับตาได้ไหมไม่พี่ตากล้องเขานั้นจะพูดง่ายๆน้องๆพี่ขอแบบตายตาไม่หลับได้ปะ
อ่าได้ได้ได้นี่ได้
เอออ้าว
อ้าว
อ่าตรงนี้อ่าตรงนี้อ่า
เห็นไหมมันพลิกตัวเห็นไหม ไม่นี่เอาอีสไลเอาอีสไลเดอร์นี้ไปไว้บ้านพี่กอฟดิ
ทำไมอ่ะ
จะได้มีคนพลิกตัว
ไม่รู้จะด่าเลยเลยขำอ่ะ ไปอย่างหงลงอย่างหมา เรียกนะ
นี่นี่นี่เราก็แอปบอกท่ามันที่จะทำให้พลิกอะแต่แบบแอปทำเป็นแบบเออมันดีอะไรอย่างเงี้ย โจมโจม
ขา
อะไร
ตอนลงอะเอามือแบบล็อกขาไว้อะ
ให้ขามันไม่กลางอ่ะ
มันจะไม่พลิก
อ๋อได้ได้
วายกูทำทุกครั้งเลยจ้าเนี่ย
แล้วเป็นยังไงล่ะ
ล็อกขาโอเค
เออ
บอกแล้วให้ล็อกขา พี่ก๊อฟชนะไปเหอะเพราะตัวแข็งสุดเลยอะไม่พลิกเลยอะ
ลืมตา ลืมตาเฉยๆอย่าลืมละมึงน่ะ
เออ
ล็อกขาล็อกขาล็อก
เอ อ อีกูนึกว่ามีแต่พริกนะที่ชี้ฟ้า
ทำไมคะ
ขามึงก็ชี้ฟ้าด้วย
นางแบบทำได้ยังไงอะคะถ่ายรูปให้เด่นกว่าหน้าค่ะ
เออ อ้าวแต่ฉันเคยชนะเพราะมาแล้วนะส่งรูปเท้าเข้าแข่งดีกว่า
ส่งรูปเท้าอาจจะชนะจะชนะมากกว่าถ้าเท้าอยู่บนหน้าเพื่อนนะคะ
กูบอกให้เลิกทำท่ากูริโกะแมนน่ะเลิก เออทำท่าอยู่นั่นแหละ
อ่ะมาได้เวลาเฉลยรูปนะคะที่เราไปถ่ายรูปที่สไลเดอร์โคลน
ใช่ อ่
พาหนูไปหาห
กัน
า
มอก่อนไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ลงมาอย่างนั้นน่ะ
แล้วไม่เลือกเก้าอี้นิ่มๆมีไม่นั่งเนาะมานั่งเก้าอี้แข็งๆเนาะตูดหายเจ็บยัง อืม
คอด้วยตอนเนี้ย
อืม
อ่ะมาดูรูปนะคะ
อ่า
รูปแรก อ่ารูปดิฉันก่อนนะคะ
อ่า
เหมือนใครจับโยนลงมาเลยอะ <laughs> มันลูกหลานปล่อยทิ้งมาเลยอะ
ใช่
พี่ก๊อฟเหมือนไม่ทัน
เป็น
อ่า
ตั้งตัวเลยอ่ะ
เป็นการทิ้งตัวมาก อยากให้แบบอยากให้มันดูมี
อ๋อ
movement
เหมือนเอาพี่ก๊อฟมาตากแดดนั่นแหละที่บอกอ่ะอืม
อ่าเปียเปียนางแบ
เอ้ยเป็น feel นางแบบนะ
ฉันนั่งลงมาฉันค่อยๆถ่ายอะไรลงมา
บ
เออ
ใจสู้ใจสู้
ใจสู้ใจอยากดูรูปหลังจากนี้อ่ะขึ้นให้หน่อยขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหม
เลยเลยรูปนี้ไปก็คือ
ปุ่มปุ่ม
เออเออเออนะ
ขึ้นไปปุ๊บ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 
อ่า
อ่า
ขี้โกงอ่ะ
ที่กองตรงไหนอ่ะ
มันลงน้ำแล้วว่า
อ้าวก็บอกให้ลงน้ำไม่ใช่หรอหรือไงอ่ะไม่รู้ไม่รู้กติกาอะไรเลยแต่รู้ว่าตอนนี้ตูดทะเลาะ
ใช่
ได้อีจุ่มได้อีกแล้ว
มีจุ่มได้อ่ะอีจุ่ม
คนเขาอาจจะชอบเป็นแบบ
เออ
ได้อ่ะ
fierce fierce นางแบบก็ได้
ปีนี้เอาไปเหอะปีนี้มึงเอาไปเหอะกูไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้ว wannabe อ่ะ
แล้วใส่ใจอะไรแล้วใส่ใจอะไร
ฮะ ตลกจ้ะฉันคือ fighter ฉันคือ
เออ
ฉันคือเน้นตอนถ่าย
แล้วแต่ว่าถ้าชนะมาฉันขอได้ไหมรางวัล
ใช่
เอารูปฉันไปโพสต์ไอจีด้วยนะ
เออดี
เออ
เออ
ดี
ให้เธอชนะแต่เอารูปฉันไปโพสต์ไอจีนะ
อุ้ยแสดงว่ามึงอาจจะชนะอีปอนบอกว่าเอาไหมล่ะ
เออจริงจริงเป็นไปได้เลยอีเจน
เออสัญญาก่อนสัญญาต้องเป็น
อีเจนนี่สัญญาเออ
ไม่สัญญาไม่สัญญา
สัญญา
ก็ได้นะ
ไม่สัญญา ก็ดีใจด้วย
ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
เออเห็นไหม
เออมันก็ถือว่าคุ้มค่ากับการที่ตอนนี้ เป็นหมู
แพ้
เป็นหมูแดงรู้จักเป็นหมูแดงไหมแผลก็คือเป็นหมูแดงถ้าแห้งก็คือหมูกรอบอืม
แต่มันดีจริงมันดีจริงเลิศอยู่
อุ้ยย่าชมขอบคุณนะจ๊ะ
เทยเที่ยวไทย